ล่าสุดคุณตุ้ย ธีรภัทรแยกบ้านอยู่กับน้องไตตั้นไม่มีโอกาสคืนดีค่ะ หลังจากปิดฉากความรัก 11 ปีที่เรียบร้อยสำหรับนักแสดงอย่างตุ้ยเพิ่งจะเซ็นสัญญากับอดีตภรรยาแอนนา นาตาชาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไม่นานมานี้มีภาพของนักแสดงหนุ่มนะคะเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแห่งหนึ่งจนหลายคนคิดไม่ได้ว่าฝ่ายชายต้องการหาที่พึ่งทางจิตใจในช่วงที่เจอมรสุมชีวิตในเรื่องความรักค่ะล่าสุดที่คุณตุ้ย ธีรภัทรเองก็ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนให้ฟังว่าเป็นเรื่องปกติที่ตนจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมเพื่อความต้องการความสงบและเป็นการเพิ่มสมาธิให้กับการทำงานมากขึ้นพร้อมยืนยันไม่ได้ทำเพื่อเป็นการจะละจากทางโลกเห็นได้ว่าเพิ่งไปปฏิบัติธรรมมาตุ้ยเองก็บอกก็ไปบ้างครับเรียกได้ว่าเป็นปกติของการปฏิบัติธรรมผมว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้ใจของเราสงบขึ้นแล้วก็มีสมาธิในการทำงานแบ่งเวลาการทำงานกับการเข้าวัดปฏิบัติธรรมคือยังไงก็เป็นธรรมชาติครับเพราะฉะนั้นธรรมก็คือการรับรู้ทำให้เรานั้นมีสติมากขึ้นงานนี้มีโอกาสถึงเรื่องครอบครัวที่ถามว่าและในเรื่องของการแบ่งลูกหลักกับทางด้านอดีตภรรยาแบ่งอย่างไรเจ้าตัวก็เปิดเผยว่ายังไม่ได้คุยกันเพราะว่าเรานี่อยู่กันไกลครับยังไม่ได้เจอกันปกติครับก็คือยังทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีเท่านั้นเองก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มตุ้ยนั้นเปิดเผยค่ะ